เชฟปะ คุณชอบไหมคะไม่แค่ผู้ชาย
เอ๊ะ
ชอบหญิงตรงไหน
ชอบ เอ๊ะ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 
ไหนบอกเลยเถอะนะ
เอ๊ะ
เชฟปะ
เอ๊ะเออ
หน้าผากน้องดู
เฮ้ยเฮ้ย
บอกมา
ได้ยังไงอ่ะ
รักน้องจริง
น้องจริงเฮ้ ไป
เชฟเอามา
เฮ้
น่ารักไหม
เออ
สู้เลย
เออ
อายเขาเหมือนกันนะ น่าจะอายบางทีอ่ะ
เฮ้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 
เชฟ
เฮ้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 
รีบมาสู่ขอ
ยังไง นักร้องชายดูไม่มีส่วนร่วมเลย
โลกใหม่
เนี่ยโยก
เชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
เออ
ชอบหญิงตรงไหน
เอ๊ะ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 
ไหนในโลกใครใจบอกเลยเถอะนะ เชฟปะ
ปะปู
เอลยี่สิบหก
แต่ชีวิตจริงเอวสามสิบนะคะ
บอกว่ามันคงถูกดี
ไปเออ
รักน้องจริง
ยังไง
อย่าทิ้งน้องนะ
เอ๊ะ
เชฟปะ
เอ๊ะ
น่ารักจริง
แล้วเราใช้ตัวแข็งมาก
เชฟ
เอ๊ะ เหมือนช็อกไปแล้วตอนนี้
เหมือนหนูทำงานคนเดียว
เหมือนปลาขึ้นมาบนน้ำ
เวลาที่หนูขอแบบขอกำลังใจผู้หญิงพลังหญิงเมตตาหนูหน่อยเนาะเพราะว่าทำงานเหนื่อยมากเลยแบบเนี้ย หนูหอบ พีท
พี่ดีใจมากที่ผมได้เต้นนะ
พีทเป็นอย่างเงี้ย
เพราะเหมือนที่ผมได้ออกกำลังกาย
ใช่
เข้าใจปะ
แล้วแบบวันนั้นอ่ะเขาเขาเหงื่อออกเขา
โอ๊ย
active มากตอนกลางคืนอ่ะไม่หลับไม่นอน
จริง ไม่ทำไม่นอน
จริง
หนูยังเอาอยู่
ยังไม่จบเท่านี้ค่ะวันนี้เรามี